โอเคครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมที่จะมากดติดตามช่อง Angel Killer ด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นรับทั้งหมดไว้นะครับผมซึ่งช่องนี้ก็จะเล่นเกี่ยวกับเกม Free Fire นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากดูผมเล่นเกมอื่นๆนอกจาก Bus Simulator Indonesia ก็อย่าลืมที่จะมาติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มทีมงาน Angel GGEZ นะครับผมก็จะเป็นกลุ่มที่จะมีการโพสต์เกี่ยวกับเกมบัสนะครับผมก็จะมีการโพสต์เกี่ยวกับมาโชว์ mod มาแจก mod อะไรอย่างนี้มากมายนะครับผมใครที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมอย่าลืมที่จะมาขออนุมัติกันนะครับผมจะรออนุมัติทุกคนเข้ากลุ่มนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
From dust.
โอเคครับผมก็ต้อง ขอยินดีต้อนรับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเลยนะครับผมอาจจะมีเสียงรถตำรวจแล้วก็เสียงพัดลมนิดนึงนะ วัดเสียงรถตำรวจจากไหนวะช่างมันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแจก10 mod มอเตอร์ไซค์กันนะครับผมก็จะไปขุด mod เก่าๆจากในช่องนั่นแหละมาแจกนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์สวยๆก็ลองให้มาดูคลิปนี้กันนะครับผม โอเค แล้วส่วนคลิปนี้ก็ขอ สักประมาณ200ไลค์นะครับผมโอเคถ้าเกิดถึง200ไลค์จะทำ EP 2นะครับผมก็คือแจก10 mod มอเตอร์ไซค์ EP 2นั่นแหละนะครับผม แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่มันไม่ค่อยมีเนาะก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปดูคันแรกกันเลยกันนะ กันเลยนะครับผมโอเคนี่ก็คือคันแรกนะครับผม ซึ่งคันนี้ผมจะขอเรียกว่าบิ๊กไบค์สีฟ้าก็แล้วกันนะพอดีผมไม่รู้จักชื่อนะ โอเคก็จะรู้จักเป็นบางคันนะครับสำหรับชื่อเนาะ โอเค ทีนี้เราจะไปดูรอบๆรถกันรอบๆรถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีท่อแต่งมาให้ด้วย งั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูรีวิวกันเลยนะครับผม ได้ขอขึ้นรถแป๊บหนึ่ง สำหรับรีวิวนะ คือระบบคันนี้มันไม่มีนะครับผมก็เราอาจจะรีวิวแค่การขับเคลื่อนกันแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคลิปโอเคป่ะ ไปเดี๋ยวผมขอเปิดหน้าปัดเข็มไมค์ก่อน สักครู่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมอาจจะมีแบบ สั่นๆนิดนึง ขอเป็นมุมมอง บุคคลที่หนึ่งบ้าง ไปครับผม โอ้รถปัด โอ้ ชนจังๆเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปจอดกันเลยดีกว่า จะได้ไปคันต่อไปนะครับผม โอ้โหชน โอเคเอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปคันต่อไปกันเลยนะครับผม สำหรับคันที่2นะครับผมคันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่า Ninja 250 Fi นะครับผมน่าจะเป็นชื่อนี้นะครับผมโอเคสำหรับคันนี้นะครับผมก็ เป็นอันดับที่2ของวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาย โลรอบนอกรอบๆรถรอบๆรถกันเลยนะครับผม โอเคแล้วเราก็รอบๆรถก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าสังเกตดีๆคันนี้จะคันใหญ่กว่าคันเมื่อกี้นิดนึงนะครับผม โอเค มาแล้วเราไปดูเรื่องการรีวิวเรื่องการขับขี่กันเลยนะครับผม ไปขอมุมมองแบบเนี้ยไป มุมมองบุคคลที่หนึ่งหน่อยดิ คันนี้จะนิ่งกว่าคันเมื่อกี้นิดนึงนะครับผมถือว่า ขับได้ง่ายกว่าเนาะ ดีคันนี้ถือว่าดีกว่าหน่อยนึง ผมชอบมุมมองนี้ป่ะ โอเค ได้กว่าคันเมื่อกี้หน่อยนึงนะครับผม ถือว่าขับง่ายกว่ากันนิดนึงเนาะ แล้วเสียงเกมดังไปป่าวะ โอเคผมเพิ่งสังเกตเห็นเสียงเกมดังไป คือมันต้องกำลังจะพูดว่าผมต้องใช้สมาธิในการขับนิดนึงนะ <laughs> เพื่อไม่ให้มันเป๋แบบเมื่อกี้นี้นะ โอเคสำหรับคันที่2ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม Ninja 250 Fi เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปคันที่3กันเลยนะครับผมขอจอดสักครู่ แล้วทำไมเสียงอย่างกับเสียงรถยนต์เลยวะเนี่ยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปคันต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคสำหรับอันดับที่3นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมวาริโอ 150cc นะครับผม โอเคซึ่งคันนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะแถมสาวมาด้วยนะ <laughs> ซื้อรถแถมสาวนะไอ้โหลดมอดรถแถมสาวนะครับผมโอเคเราเดินนอกเรื่องงั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยว ทำไมเดินไม่ไปวะเนี่ยเดินโอเค สำหรับด้าน <laughs> ว่าเราจะอยู่ด้านหลังนานเลยดีกว่านะครับมาสำหรับด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมรู้สึกว่าจะมีไฟโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะสวยงามนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการขับเคลื่อนกันเลยดีกว่านะครับผม เอาเป็นมุมมองนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะ ไป คันนี้เงียบ คันนี้เงียบมากเลยคุณผู้ชม แต่คันนี้ผมว่าขับง่ายว่ะ มีใครคิดเหมือนผมบ้างครับผมว่ามันขับง่ายเนาะคันนี้ ผมว่าที่มันไม่ได้ยินเสียงเพราะว่ามันอยู่มุมมองนี้นะครับผม อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมอง ถึงจะได้ยินเสียง อ่ะ นั่นไง เฮ้ยคันนี้ขับง่ายนะคุณผู้ชมนะ แต่เดี๋ยวไม่น่าชมไม่น่าชม คือชมทีนี่คือหลุดเลยนะ โอ้ยชิด เดี๋ยวนะการแจ้งเตือนขึ้นรีวิวรถบัส <laughs> ไอ้รีวิวรถบัสมาไงบ้าง ก็เป็นช่องทำเกี่ยวกับรถบัสเหมือนกันนะครับผมโอเค ไป โอ้ยดิฟเฮ้ยแม่งว่าจะขี่ดีๆไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมโอ้โห โอเคไม่เป็นไรผมขอมุมมองนี้ก็แล้วกันนะครับผมกลัวคุณผู้ชมจะมึนหัวกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปจอดข้างในเอ้ยเดี๋ยวผมมาผิดทาง ดิฟหน่อย เราเข้าไปจอดข้างในนี้กันเลยดีกว่านะครับผมสลับคันที่3นะครับผม ไอ้คันนี้มีลูกเล่นหรอวะ ไม่มีเนาะเปิดประตูก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมไป โอเค ดิฟง่ายดี ขอจอดตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวอริโอนะครับผม150 cc นะครับผมลิงก์เดี๋ยวใต้คลิปเลยครับผม งั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปอันดับที่3กันเลยนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยว อันดับที่4กันเลยนะครับผมไป คันนี้นะครับผม ซูซูกิฮายาบุสะ 1,300 cc นะครับผมซึ่งคันนี้ก็จะ ของแรงเลยนะครับผมคันนี้ โอเคงั้นเราดูรอบๆกันเลยนะครับผมรอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคไปเรื่องของการขับเคลื่อนแล้วก็รีวิวภายในกันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งลูกเล่นก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมโอเคไม่เป็นไรมอไซค์ก็อย่างนี้แหละเนาะ ถ้ามีก็มันก็มีนะเป็นบางคันนะ นะครับผมประมาณนี้นะครับผมขอเป็นมุมมองนี้ก็แล้วกันนะครับผมคิดว่าหลายๆคนคงจะชอบมุมมองนี้กันมากกว่าเนาะ ไปงั้นเราไปเรื่องของการขับเคลื่อนกันเลยดีกว่านะครับผมลืมดึงเบรกมือ ซึ่งบางคันอาจจะขับได้ทุเรศนิดนึงนะคุณผู้ชมนะเนี่ยไม่มอไซค์มันค่อนข้างขับยากนะครับผม ว่าแต่ทางออกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ๊ะทางออกอยู่ตรงไหนวะลืม เจอละ โอ้โหผมว่าผมคงต้องมุมมองนี้เฮ้ยเดี๋ยว วัด <laughs> โอ้ my god นะครับผมรู้สึกว่า ผมจะ <laughs> ตกนะครับผมแล้วผมตกอะไรวะเนี่ย คือพอดีรถจมโคลน <laughs> โอเค ออกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไรครับ มีตังค์ สักครู่นะครับผมโอเคได้ละ ไป ขอแบบทำความเร็วหน่อยดีกว่า โอเค ผมไม่ได้เปิด limiter ไมค์ให้ดูด้วย เฮ้ยรถสะบัด อือหืออือหือ อือหือ อือหือคว่ำนะครับผมคว่ำไปดิโอเคหาที่จอดก่อนโอ้ยชิด แค่จอดก็ยากแล้วนะ จอดตรงนี้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับซูซูกิฮายาบุสะ 1,300 ซีซีก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมไปขั้นต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับอันดับต่อไปนะครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับผมนั่นก็คือโอ้โหแล้วเสียงรถแบบ โคตรดัง นะ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมสำหรับอันดับที่5นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับผมซึ่งคันนี้ก็จะมีชื่อว่าCBR 150 R Bike นะครับผม โอเคงั้นเรามาดูรอบๆกันเลยนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เอ้ย อะไรวะ แมปไม่โหลดเหรอ <laughs> ไม่รู้นะครับผมอยู่เฉยๆก็ขึ้นมาผมงงมากเลยรถกูบั๊กไหมเนี่ยโอ้โหช่างมันนะครับผมซึ่ง คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้สังเกตอะไรนะครับผมคันนี้แม่งคันใหญ่กว่าคันอื่นเยอะเลยนะไปงั้นเดี๋ยวเราไปลองเรื่องการขับเคลื่อนกันเลยดีกว่านะครับ ออกได้ไหมเนี่ยออกได้นะ โอเค ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะยกล้อนิดนึงนะ รถยกดีๆนี่แหละ แล้วผมจะยกล้อให้ดูนะครับผม สักครู่สักครู่ ตั้งองศารถก่อน กดติดยากจริงนะอ้าวไปครับผม นี่ เดี๋ยว มันจะยกล้อพี่น้อง เอ้ยเป็นไงผมว่าหลายๆคนต้องชอบนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะครับผมไป เอ้ยกู้ภัยมารับที โอ้โหสับคือยกอย่างเดียวนะ ทีนี้ผมขอเรื่องความแรงบ้างนะครับผม ขอความแรงหน่อย โอเคครับผม120ครับผม เจ๋งนะคันนี้เจ๋งนะ150ซีซีมันแรงกว่า 1,300ซีซีได้วะเนี่ย 150R นี่หว่าไม่ใช่150ซีซีเอาดิ บอกมั่วนะ ก็ค่อนข้างเร็วแล้วก็นิ่มเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งผมชอบนะ ผมชอบรถที่มันนิ่มๆวิ่งดีๆอ่ะยกเว้นตอนเบรกเชื่อผมดิ เฮ้ยเบรกก็ดีคุณผู้ชมดูดิไม่ค่อยจะสะบัดมากมายนะครับผม แล้วจะยกล้อทำหอกอะไรแล้ว ขอเลี้ยวก่อนขอเลี้ยวก่อน ชน รถใหญ่ชนรถเล็กนะครับผมยังไงรถใหญ่ก็ผิด ช่วยแล้ว ผมมันเลี้ยวยากอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วทำไมมันถึงไม่สะบัดมันเลี้ยวได้น้อยนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอารถเข้าไปเก็บดีกว่านะครับผมจะได้ไปอันดับที่6กันเลยนะ พ้นไหมเนี่ย ไม่พ้นด้วยนะ อย่าบอกว่าผมคว่ำ เอา กำ คว่ำ โอเคผมเดี๋ยวเราไปอันดับต่อไปกันเลยนะครับผมไป โอเคสำหรับอันดับที่6นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งคันนี้ก็จะมีชื่อว่า KTM Duke 150 นะครับผม น่าจะ 150 cc นั่นแหละนะครับผมโอเคส่วนไอ้คันข้างหลังนี่ไม่เกี่ยวนะ ไม่รู้มันจะจอดทำไมชนก็ไม่ชน สงสัยมันคงเห็นรถผมสวยนะครับผมก็เลยแบบจอดดูรถผมไงวัดแล้วลอยทำไมเนี่ย โอเคสำหรับรอบๆ ก็นะครับเขาก็ชมรถสักแป๊บแล้วเขาก็ไปเนาะ โอเคสำหรับรอบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโช้คแต่งนะครับผมอะไหล่ทองนะครับผมเดี๋ยวมันเดินเร็วจังวะ นะครับผมโช้คนะครับผมสีส้มแล้วก็น็อตทองอะไหล่ทองหมดนะครับผมสุดยอดโซ่ทองด้วยโอเค หน้าปัดเป็นดิจิตอลนะครับผมนี่ทำคลิป ทำมา5คันกูเพิ่งจะมารีวิวก็คันนี้คันแรกคันอื่นผมไม่รู้จะรีวิวอะไรไงแต่คันนี้มันมีให้รีวิวไงแล้วก็รู้สึกว่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรไอตัวล็อกโทรศัพท์นะครับผมเพื่อเปิด GPS เนาะเป็นไงนะครับผมโครงรถเป็นสีส้มนะครับผมเบาะไม่รู้เบาะอะไรเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการขับเคลื่อนกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งระบบมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะสำหรับมอเตอร์ไซค์เนาะ ไป เตะอะไรวะเนี่ยไปครับผม หน้าปัดดิจิตอลปลอมนี่หว่าแม่งลอยด้วยลอยไม่พอแม่งไม่ขยับด้วยนะเอาภาพมาแปะไว้ <laughs> โอเคสำหรับเรื่องการขับเคลื่อนคันนี้ผมถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่ค่อยจะสะบัดหรืออะไรมากมายนะ แต่นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเบรกยังไงนะครับผม คนเบรกเป็นเขาจะทำรถไม่สะบัดไม่สะบัด พูดไม่ทันขาดคำขี้โม้ได้ไม่เกิน5นาที ขี้โม้ได้ไม่เกิน5นาทีจริงๆเอาผมขอถอยก่อน โอเค ไปกันใหม่ครับผม เดี๋ยวกดไม่ติด อ่ะ เสียงก็นิ่มๆนะครับผมท่อหมกดิไม่ใช่ เบรก เอ้ยนี่แหละผมตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมผมไม่ได้ผิดพลาดอะไรทั้งนั้นแหละ เอาดิ ถึงแล้วผมที่หมายครับผมโคตรใกล้โคตรสั้นโคตรเร็วนะ โอเคสำหรับ KTM Duke นะผมเคมดุก <laughs> ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเราไปคันต่อไปกันเลยนะครับผมเย่ อันดับที่7นะครับผมจะทำเสียงเท่ทำไมก็ไม่รู้นะครับผม ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับผมเวฟ 125i นะครับผมก็จะเป็นตัวเก่านั่นแหละนะครับผม ซึ่ง ส่วนในเรื่องของของแต่งนะครับผม จานเบรกกับไอ้ปั๊มมึงใช้ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลยนะเดิมทั้งคันนะครับผม ตั้งแต่ท่อนะครับผมโช้คนะครับผม อาร์มก็เดิมนะครับ จานเบรกโซ่แม็กนะครับของเดิมหมดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอดูกันว่าอะไรแต่ง โอเคไม่มีอะไรตรงไหนแต่งนะครับผมไปงั้นเราไปดูในเรื่องของการขับเคลื่อนกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคสำหรับการขับเคลื่อนนะเดี๋ยว แต่เสียงท่อไม่ใช่เสียงท่อเดิมนะ เสียงท่อหมก อะไรก็หมกอย่างเดียว ไปดีกว่า โอเค ถือว่าขับง่ายนะครับสำหรับพวกเวฟนะ ไม่รู้ทำไมนะ แต่พวกบิ๊กไบค์นี่ขับยากจริงๆแต่ละคัน เฮ้ยผมชมไม่ได้ว่ะ รถแม่งสั่น อย่าดิฟ อย่าดิฟ ไอ้หนู โอ้โห มึงขี่ถอยหลังแต่เมื่อไหร่เนี่ย มึงหัดขี่ถอยหลังมาตั้งแต่ตอนไหน ไป ขอดีๆครับ ขอขับนิ่มๆ ตรงๆ ให้คุณผู้ชมเขาได้ดูหน่อยว่าไอ้ที่นี่ขับรถเป็นอะไรอย่างนี้ ขับแต่ละรอบ โอ้โห ทุเรศ เอาดิ โอ้โห รอดครับผม รถเป็นไรอ่ะ สงสัยรู้สึกว่าโลจะดุ้งนะครับผม ก็เลยสั่นๆ <laughs> โอ้ย โอ้โห ไม่แปลกที่โลมันจะดุ้งนะครับผม ไม่ตายก็บุญแค่ไหนแล้วนะ โอเค คันนี้ผมว่าผมรีบหาที่จอดดีกว่า ผมขอขับมุมมองที่2แล้วกันนะ มุมมองที่1แม่งปวดหัว ตาลาย เหมือนจะขาดยาเพนตาซิน โอเค เอ้ย ตรงนี้เลยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปอันดับต่อไปกันเลยนะครับผม อันดับที่8นะครับผมก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับผม ซึ่งคันนี้ผมไม่รู้จักชื่อนะครับผม มิโอะมั้งนะ ก็ไม่รู้นะครับผม โอเคครับผม ส่วนอะไรแต่งก็จะมีเบาะแต่งนะผมไม่รู้ของอะไรนะครับผม มันจะมีท่อนะครับผม ท่อเหมือนท่อหนูเลย แต่ไม่ใช่ท่อสูตรอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมไม่รู้จักหรอกนะ โอเค ก็จะเป็นโลแต่งนะครับผม ยางเป็นเส้นเล็กนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะเรื่องอะไรรถเนี่ย แต่ก็พอจับทางพูดได้ ก็เอาดี ก็แถไปดี ก็มั่วไปดีนะ <laughs> ก็นะ อะไรสีฟ้าวะนั่น สีฟ้านี่คืออะไร ไอตัวนี้มันคืออะไรอะ ไอตรงนั้นมั้งครับ ที่ผมที่ใส่นะน้ำมันเบรก โอเค สำหรับใครที่รู้ชื่อของรถคันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผม โอเค คอมเมนต์ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการขับเคลื่อนดีกว่านะครับผม อ่ะ ซึ่งระบบก็ไม่มีอีกเช่นเคยนะครับผม ไปเรื่องการขับเคลื่อนกันเลยครับ แต่นะ เลข2 โอเค เฮ้ย เดี๋ยว วัด ผมคือแบบ ผมมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม ผมแล้วว่าคันนี้เวลาขับเคลื่อนรู้สึกว่ามันจะต่ำเกินถลอก ชนหมดเลยนะดูดิ ฟังจากเสียงขอเบาเสียงกันแล้วกันนะครับผม แต่ว่ามัน มันชนก็จริง แต่ว่ามันทำให้เราขับได้ง่ายขึ้นนะครับผม เห็นไหม เห็นปะ เฮ้ย เจ๋ง เจ๋ง คันนี้เจ๋ง เฮ้ย แต่ขนาดผมเบรก เฮ้ย เหี้ย อ้าว วัด โอเคครับผมคันนี้ผมขอข้ามมาแล้วนะไปคันต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับอันดับที่9นะครับผมไปโอเคครับผมก็มาถึงอันดับที่9กันแล้วนะครับผม ซึ่งอันดับนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากดูภาพเราก็รู้เนาะอะไรเพียบเต็มคันนะครับผม ตั้งแต่ท่อน็อตอะไรไล่ไปยันโครงก็ยังจะสวยนะครับผม ส่วน skin อันนี้ผมไปโหลดมานะครับผมซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดของคันนี้จะแปลกนิดหน่อยนะครับผมอาจจะเป็นการปัดไป YouTube อาจจะไม่ใช่การดาวน์โหลด mod โดยตรงนะครับผมก็ ลองไปดาวน์โหลดดูนะครับผมโอเคมันก็จะปัดไป YouTube น่ะแต่ว่ามันก็จะปัดไปคลิปนึงที่ผมแจกคันนี้นั่นแหละ ซึ่งมันก็จะมี skin ให้ด้วยอีก5 skin นั่นแหละนะครับผม โอเคซึ่งเราจะมาดูคันนี้คันนี้ก็คือเพิ่งจะมีลูกเล่นนะครับคันอื่นไม่มีคันนี้รู้สึกมี รีวิวมา9คันนะครับผมคันนี้คันแรกเลยที่มีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลูกเล่นมันเลยกันดีกว่านะครับผม ไหนๆมันก็มีไม่เหมือนคันอื่นแล้ว ผมว่าคันนี้แหละคงจะมีคนดาวน์โหลดเยอะสุดนะ เริ่มจากกดเลข1นะครับผมก็จะเป็นการ มุดดินนะครับผมกดเลข2ก็จะเป็นการปล่อยขาตั้งนะครับผมเปิดเป็นการตั้งขาตั้งนะครับผม ขาย่างขาตั้งไม่รู้เรียกอะไร เรียกไป นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูแบบมุมสวยๆของรถคันนี้หน่อยซิ แม่คันนี้จะรีวิวดีเป็นพิเศษนะ ก็ว่าไปนะครับผมโอเคสวยงามนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวต่อไปเราไป ดูของในเรื่องของการขับเคลื่อนกันเลยดีกว่านะครับผม วัด โอ้เลยเช จะบอกนะว่าบั๊ก อย่าบอกนะว่าบั๊ก ฮัลโหล ชมไม่ได้นะคุณผู้ชมนะบั๊ก มีแล้วขอ เสียเงินนะผมคลิปนี้เสียไป 40,000 แล้วเนี่ยบ้าเอ้ยไม่ทันได้ใช้เลย บ้าดู นะ บะ อะไรอ่ะ กูละ นี่ยังไม่ได้เปิดเครื่องมันไม่ได้บั๊กแต่ผมไม่ได้เปิดเครื่อง โอ้โง่อีกแล้วผมทั้งมันนะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้นะผมก็จะแรงเอาเรื่องเลยนะครับผมแรงไม่แรงก็ลองดูครับผมนี่เป็นไง ค่อนข้างแรงเลยนะเดี๋ยวเบรกก่อน เดี๋ยวเลยโค้งนะครับผม โอเคเจ้าคันนี้ใช้เวลามานานกว่าเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราจอดกันเลยดีกว่านะครับผม คันนี้มันนานกว่าเพื่อนแล้ว โอเคผมสำหรับใครที่ เดี๋ยว เกือบลืมคันที่10บ้าเอ้ยเดี๋ยวเราไปรีวิวคันที่10กันต่อเลยนะครับผมคันสุดท้ายนะ เย่ เย่ <laughs> โอเคครับผมก็มาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับผม สำหรับอันดับสุดท้ายอันดับที่10นะครับผมก็จะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับผมโซนิกนะครับผมส่วนอะไหล่แต่งก็จะมีอาร์มยืดนะครับผมแล้วก็ มีท่อนะครับผมมีโลแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผมอาจจะเยอะไม่เยอะมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคนที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับผมที่ยังไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ยังไม่ได้หนีไปไหนนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณคนที่กดไลค์ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมว่าคลิปนี้ ถ้าถึง200ไลค์จะมีแจก10 mod มอเตอร์ไซค์ EP 2 มานะครับผมโอเค ก็ไม่รู้ว่าผมจะใช้เป็นEP 2 หรือเปล่าโอ้ย ซึ่งโซนิกก็นะ มันยกล้อนะครับโซนิก ขับยากนะครับคันนี้ ประมาณนี้เลยนะครับผม เข็มไม้แปะเอาอีกแล้ว ไม่ทำแบบดิจิตอลเท่ๆให้เราได้ดูเลยนะแปะเอาอย่างเดียวเหมือนเอากระดาษมาแปะ โอเคครับคำนี้ถึงจะไม่ค่อยนิ่งมากแต่ซิ่งแน่นอนคำคมเหี้ยอะไรกูเนี่ย เอาว่า แหวกกลางไปได้ทุกที่จริงๆรู้สึกว่าผมจะไม่รอดแล้วแหละคุณผู้ชม ตายไปแล้วนะครับผม จบเรียบร้อย โอ้ เห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้างเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ <laughs> เอ้า โอเคครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่ลงไม่ได้เอาลงได้เฉย โอ้โห แล้วเป็นอย่างนี้เลยนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับ10 mod นะครับผมซึ่ง2 mod สุดท้ายผมจะแปะเป็นลิงก์ YouTube นะครับผมก็คือถ้าคุณผู้ชมกดปุ๊บมันก็จะปัดไปที่หน้า YouTube ที่ผมแจกนะครับผม โอเค งั้นคลิปนี้ก็สวัสดีครับ